บริษัท พีทูเค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ ซัพพลาย จำกัด แหลมฉบัง แจ้งไม่มีสัญญาณ เราก็วัดจากหน้าจานมีสัญญาณมาปกติ สาเหตุก็คือหนูกัดสาย เลยต่อสายให้ลูกค้าใหม่ เรื่องแอร์โรงงาน ไฟฟ้าโรงงานต้องยกให้เขาเลย พีทูเค เอนจิเนียริ่ง ขอบพระคุณมากมายสำหรับการเรียกใช้บริการ ร้านบรรพตทีวีเซลล์ชาแนล จบคลิปนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการเรียกใช้บริการนะครับผม